มีทุกอย่าง
มีถ้วยแล้วก็มีทุกอย่างมีเอาได้ทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างค่ะ แด่แด่แด่กันเต้นกันเต้นกันเด้อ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 ตะตะอะอะอะ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
อะ
เอ้ย
ใช่ไหม
เร็วๆนะคะ
เร็วๆนะคะมากินแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูหมักหมูปิ้งหมูทอด
อร่อยสุดในย่านนี้
อร่อยสุดในย่านนี้มีร้าน
เพราะว่า
เพราะว่ามีร้านเดียวอร่อยสุดในย่านนี้แหละหมูหมักหมูปิ้งหมูกรอบ
ไม่มีใครขายค่ะ
ฮะ
ไม่มีใครขายแล้ว
ไม่มีใคร
อ๋อ
ไฟช็อ
ไว้เหี้ยไปคน
ต
เหี้ยนี่
ไฟช็อต
แม่
คุณหมอตรวจฟันหน่อยค่ะ หมอเขาตรวจฟันหน่อยค่ะ
เหี้ย
ไฟช็อตอีกแล้ว เมาหมดเลย
อืม
หลับไปเลยสิคะ
เออ
เดอะวอลเล่
เขาพังหมด
หนึ่งสองหนึ่ง
กอดไปเลยสิคะ
หนึ่งสอง
อยากได้กลับบ้าน
นี่
อ่ะหนึ่ง
หอมแก้โอ้ย
บ้านหลงบน
จุ๊บทีหนึ่งโอ้ย
อะไรหนึ่งสอง
จับเป้าเว้ย
เป้าบ้านี่
หนึ่งสอง เฮ้ย
มึงดูหนังแทนไง
หนึ่ง
เอาโต้งกลับบ้าน
เอาต้องกลับบ้าน กลับบ้านเลยเหรอ
หนึ่งสอง ความนี่หนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสอง หนึ่งสอง ตามไปร้านเลยนะ
ไม่รู้
ไม่ไม่รู้จักมึงไม่รู้จัก อู้อู้อู้
แชมป์ อยากได้
ได้เถอะบ้า
คลานไปเลย จับไปอมโอย หอมแก
หอมแก้ม
ม กอดเลย อยากได้กลับบ้าน
พี่พี่หนูขอเป็นเมียพี่ได้ไหม พี่ขอโทษนะคะหนู พี่หนูขอดู
กินค่ะ
มีแฟน
มีแฟนหรือยังคะ นี่นี่ไปให้กูถาม มาเร็ว
สะบัดไปเลย
มึงรีบจับก็ดิหล่นน้ำไม่ได้นะ
พี่จอหนูขอโทษ
ขยุ่มหัวเฟียดิ มันไม่กลัวผมยุ่งแล้วมันรัดแล้วเอ้ยมันปล่อยแล้ว ว้ายตายแล้วครับ
ครับกลับปะคามาอยู่ทองหล่อ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไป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 
ไปกินไปกินอะไร
อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไอ้มาร์ทแมง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม ขอโทษนะ เออมึงไม่ต้องน่าหรอก
เจ็บอ่ะกราบไอ้มาร์ททีหนึ่งที
เจ๊ ได้นะโอเตเอา
โอ๊ยกูเจ็บท้อง
ขโมยเก้าอี้แล้ววิ่งกลับบ้าน แม่ขโมยขโมย ขโมยเก้าอี้แล้ววิ่งกลับบ้าน ขโมย
แดด
ปลาร้าไหม
ปลาร้าแม่ปลาร้าไหมปลาร้าปลาร้าค่ะขายปลาร้าไหนละวะ
ดุดัน
ดุดันไม่เกรงใจใครแม่ โอ้ ชิมแล้ว
หรือว่าจะเสือสิบเอ็ด
คือที่เสือที่แปดตัวได้มาเลยเอามาสักกลมหนึ่ง ไม่
ไว้ น้องคืนเท่าไหร่
น้องคือเท่าไหร่อะพี่พี่
อยากได้
อยากได้เป็นผัว
เดี๋ยวพี่เลี้ยง
อยากได้เป็นผัวจนตัวสั่นนี่ทำไมหนู
ดิ้งนังนังตังนิ่ง
ที่นางตัง ยักษ์กระโตกลิงลอยกระปิงพี่คาด
จะได้กินไหม
จะได้กินไหม
ค้ามารอเนี่ย ลูกค้ารอจำประเจ็ด
อย่า
เร็ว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 
เย็ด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 ดันหกเม็ดเย็ดหกมัม อุ้ย
ยำเองเลย
ยามเองเลย